สวัสดีครับเพื่อนๆผมนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำคอร์สเรียนนะครับหาเงินกับ TikTok นะครับด้วย TikTok Shop Affiliate นะครับไม่ต้องออกหน้ากล้องนะครับสอนแบบจับมือทำนะครับเริ่มต้นจากศูนย์ได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องมีพื้นฐานก็เรียนได้แล้วก็สามารถเรียนซ้ำได้ไม่มีหมดอายุนะครับเรียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เนื้อหาจะถูกแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่หนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับ TikTok TikTok Shop TikTok Seller ระบบนายหน้าการสมัครระบบนายหน้านะครับข้อมูลต่างๆทุกอย่างเลยนะครับที่ผมสอนใน TikTok นะครับเพื่อนๆจะได้เรียนรู้นะครับแล้วก็จะเรียนรู้ในในกลุ่มปิดซึ่ง เรียนรู้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนที่สองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเรื่องของการสร้างเครื่องมือเพิ่มแล้วนะครับเพื่อโปรโมทสินค้าของ TikTok Shop ในรูปแบบแห่งการนำ Affiliate นะครับเพราะว่าใน TikTok เนี่ยเราสามารถทำ TikTok Shop ในในระบบและนอกระบบได้ซึ่งสื่อโซเชียลอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถเอาไปทำได้แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องเรียนรู้ว่าเราจะเอาสินค้าใน TikTok Shop เนี่ยนะครับไปทำ Affiliate ยังไงซึ่งผมก็จะสอนวิธีการสร้างเครื่องมือเพิ่มทั้งสาม เครื่องมือนี้เลยนะครับเพื่อนๆได้เรียนรู้แน่นอนนะครับ นะครับแล้วก็ส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำ TikTok Shop นะครับแบบละเอียดเลยนะครับทั้งในระบบและนอกระบบนะครับเรียนรู้ได้แบบมืออาชีพแล้วก็ที่สำคัญคือผมจะเน้นเรื่องของการทำแบบนอกระบบด้วยเพราะว่ามันมีเงื่อนไขอะไรหลายๆอย่างที่เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในปีนี้เนาะนะครับเพื่อนๆอ่ะแล้วผมก็จะมีคอร์สเรียนพิเศษแถมให้นะครับเพื่อนๆเป็นการทำ Affiliate แล้วก็การทำ Dropship นะครับตามที่เห็นในรูปเลยมีการสร้างรายได้จากพวกแม่แบบนะครับแล้วก็มีสอน เครื่องมือต่างๆอื่นๆเนี่ยนะครับตามที่เห็นในรูปนะครับสามารถเพื่อนๆสามารถเข้าไปเรียนในคอร์สได้เลยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับผมมีสอนเอาไว้ให้นะครับ การเรียนรู้นะครับเราจะเรียนรู้กันในกลุ่มปิดนะครับเพื่อนๆมีกลุ่มปิดสอนเรียนรู้นะครับเพื่อนๆก็เรียนรู้ได้ตลอดเวลาแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็จะมาอัปเดตข้อมูลให้แล้วก็มีปัญหาอะไรเนี่ยเพื่อนๆสามารถติดต่อแล้วก็สอบถามผมได้โดยตรงเลยนะครับ ทำไมถึงจะต้องเรียนกับเรานะครับเพราะว่าคือผมเนี่ยจะคอยอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นวันนั้นวันนี้เพื่อนๆเนี่ยก็จะมีข้อมูลที่อัปเดตแล้วก็เอาไว้นะครับนำหน้าคู่แข่งแซงคู่แข่งได้แน่นอนนะครับเรารู้ก่อนใครทำก่อนใครนะครับเราก็ย่อมมีชัยกว่าใครนะครับเพื่อนๆคอร์สเรียนวันนี้นะครับยังเป็นโปรโมชั่นอยู่นะครับปกติเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย จริงๆแล้วคอร์สเรียนนี้น่าจะเกินเกินกว่านี้นะครับแต่ว่าผมตั้งไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เหลือแค่ห้าร้อยเก้าสิบนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ และที่สำคัญคือคอร์สนี้นะครับผมนะครับมีโปรโมชั่นคือสำหรับเพื่อนๆที่แนะนำเพื่อนมามาเรียนในคอร์สนี้เนี่ยสามารถได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับในการแนะนำก็คือนะครับทุกๆคอร์สเลยต่อหนึ่งคอร์สรับไปเลยครับห้าสิบแนะนำมาได้เท่าไหร่ก็รับไปตามคอร์สนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่ TikTok หรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆที่เพื่อนๆได้เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ